สวัสดีครับผมดีเอสไฟนะฮะ วันนี้ไม่ใช่เครื่องตัวเองนะฮะมากับน้องเฟิร์สนะฮะ
สวัสดีครับ
ไอ้ยไม่ใช่น้องเอิร์ธทุย
เอิร์ธพี่เอิร์ธ
โอเค <laughs> ไม่ต้องอัดใหม่เอาถ้าเยอะแหละ ดูธรรมชาติดีนะฮะโอเคครับน้องเขาโชคดีครับอย่าเพิ่งใจเย็น ไป ก็ในที่สุดเขาก็ยินยอมนะฮะ <laughs> จะจับ40แพ็คนะฮะเราจะมาดูกันว่า จะหมูหรือจะคิงนะ <laughs> ว่ากันอีกทีโอเคเริ่มเลยซองแรกเลยซองแรกเลย สาวไม่ค่อยขึ้นเลย นะ เออค่อยชั่วหน่อยใช่ป่ะ
เฮ้ย ไม่เน่าไม่เน่า
ใครบอกย่อย <laughs> ซองแรกแม่งก็ย่อยก่อนเลย
ไม่รอดว่ะดูแบบทรง
ที่หลังนะโอเคเดี๋ยวต่อซองที่สองครับผม โอเคเดี๋ยว นี่แบบแหลกมากนะฮะผ่านไกด์ผ่านไลน์มานะฮะ ผ่านสกายมานะฮะโอเค อันนี้อาซักเล็กนี่คงมีกันทุกคนนะ <laughs> ไม่ว่าอะไรก็40ดัตไปนะฮะ
ปีตัวเลย
<laughs> เฮ้ยเป็นของแนะนำคราฟนะคือเริ่มมาต้องคราฟก่อนนะฮะ ผมเดานะไม่เคยจับเลยใช่ป่ะ ผมเดาเนี่ยคราวนี้ legend 3เชื่อผมป่ะ
นี่สีทอง
โอเคสควอตทองนี่ก็ใช้ได้หน่อยนะฮะ อันนี้ก็ย่อยนะไม่ค่อยมีคนใช้นะฮะ
ทองได้ปะ
ผ่านไป4ซองนะรู้สึกจะย่อยล้วนๆนะเนี่ยแป๊บนึง
เอ๊ะ
นะเห็นไหมมาแล้ว
เอ๊ะมาแล้ว สีทอง
อันที่1นะฮะผม legend นะฮะในที่สุดนะฮะ <laughs> โอเคไปเลย ปืด โอ้ยแบบ <laughs> เฮ้ยแต่ว่าอะไรไม่ร้อนดัดนะเก็บไว้มันมีคอมโบอยู่
เอ๊ะ สะสมสะสมไหม
<laughs> มังกร15วินะฮะเมื่อกี้
ไปอีกดิ ไปแล้ว
โควต้า legend หมดไปแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะไร flare มีแล้วใช่ไหม
หนึ่ง
ครับแล้ว <laughs> ถามมาได้ นี่ น้องยังไม่มีเลยนะครับ legend แบบไปถึงว่าแบบ legend ใช้งานนะ40ดัดอีกแล้วโอ้โหแบบ ที่สุดอะ ไป ยาว ของดีดิมันต้องมาเว้ยไม่มาอีกไป
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เหี้ยจริงเลยเดี๋ยว what เดี๋ยว
โอเคต่อต่อต่อ
เฮ้ย บ้าปะเนี่ย มังกรเชือก
เฮ้ยได้ไงได้ epic แล้ว เฮ้ยคนเรา <laughs> legend สองใบเฮ้ย40ซองอะโอเคเฮ้ยดีดีดีอะคลินอีคไลดีก็ได้
ที่ พระเจ้า แหละไม่ช่วยแล้วกู
เฮ้ยเมื่อไรมันมีตั้ง40ซองเดี๋ยวมันก็มีอีก เนี่ย epic เยอะนะซองแบบจับ40ซองบางทีแบบ
เอาโกลเด้น
ไม่ค่อยขึ้นนะเว้ย โหแล้วปูอีก
ที่ผมบอกให้กูหายเนี่ยตัวที่สี่
เออ <laughs>
เมื่อเช้าได้
เหรอเหรอ เนี่ยมันต้องดูเลิก <laughs> เวลาลง ใจเย็นๆครับผมอย่าเพิ่งคิดมาก
แม่
<laughs> แฟร์แฟร์ที่เป็นคู่
แม่
ดัดล้วนๆนะเมื่อกี้ เออ มันมีสูตรแบบไปเปลี่ยนหลังการ์ดมาก่อนแล้ว <laughs> แล้วค่อยมาจับนะลองดูไหม
ที่
เอาลองดูเอาลองดู ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนที่คอลเลกชันเออจำได้ว่าเปลี่ยนหลังการ์ดอะ แนะนำหลังการ์ดคลาสสิก เออไปหลังการ์ด หลังการ์ด หลังการ์ดเดไม่ใช่ตัว
กดแล้วไม่ไป
หลังการ์ดเออแล้วก็ตั้งคลาสสิกเป็น favorite
ได้หมดเนี่ย
ยังยัง ยังขึ้นมาดิกดคลิกคลิกหนึ่ง ต้องข้ามนายอะเออ right click right click แล้วก็
ไม่หวะ
ขึ้นมาแล้วตั้งเป็น favorite
แม่งค้างเฉยเลยคอมโอ้โห
<laughs> อาถรรพ์จริงๆอะ <laughs> ไปจับบ่อหรือไปแล้วกันก็
แม่งเปลี่ยนไม่ได้
โหยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคโอเคไปไปไป
นี่ ตั้ง
เนี่ยแล้วก็ตั้ง custom make favorite นั่นแหละเสร็จแล้วไปลองจับใหม่อีกที
น้ำตาไหล
<laughs> 20กว่าซองอะ <laughs> โอเคอ่ะ
พอนาที คอมค้างเลย
เฮ้ยดวงมันเปลี่ยนแล้วดวงมันเปลี่ยนไปกับหลังการแล้วอย่าคิดมาก เห็นว่ามันต้องของดีเห็นว่า
บัตรเมดถ้าได้ในเรียนน่าจะดีใจมากไอ้บัตรไหนเนี่ย
<laughs> ย่อย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อย่าไปคิดมากใบนี้นะใส่ใบหนึ่งไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเล่นกันเยอะ โอเคโอเคครับนี่ก็ธรรมดานะถือว่าแบบ อันนี้ก็ดีแบบ เป็นเฟืองโจรนะแต่คนเขาก็มีกันหมดแล้ว <laughs> ทำไมรู้สึกมันได้น้อยกว่าเดิม
จะถึงทางแล้วครับอิตาลีสอง
เฮ้ยเนี่ยมาแล้วคุณมันมีไอสีแบบว่า
ตัวเดียวกัน แพ้สามสอง
<laughs> แฝงสามใบ ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับหลังการแล้วล่ะ
เฟกอีทเพกแล้วอย่างงี้
<laughs> <laughs> ทีนี้ก็ซ้ำ โอ้ไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวจะใจเย็นๆดิ ไปก่อนไปก่อนเออ
อันลีเดอะฮาวก็มาครับ
เอางี้เดี๋ยวใจะเย็น20แล้วเดี๋ยวซองได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้ว ใจเย็นเออ โหอย่างไงยัง 40ดันอยู่
40นัด
<laughs> โอ้มาก่อน มีแต่ของซ้ำว่าคราวเนี้ยไปอีกดิเดี๋ยวเราลองดูไม่เป็นไร400ดัตก็ได้เนี่ยก็พอ คราฟของดีๆแล้วล่ะเดี๋ยว สีม่วงแล้วเห็นป่ะอาจ้า โหยเนี่ยทองจริงๆก็ดีอ่ะอันนี้ซ้ำอีก โอ้นี่อันนี้ย่อยเลย <laughs> ขนาดเล่นวอลล็อกยังย่อยอ่ะ เฮ้ยนี่ไง อย่าเปิดใบอื่นก่อนเปิดใบอื่นก่อน
ตัวไอ้
เปิดใบอื่นก่อน
โคเจนดารี่มาบ้างได้ไหม
ขออะไรดี
โคตรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวตอนโค้งสามตัวแคปป้าไปพี่ด้วย โอ้ พี่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จงานควรจะไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงโอเคต่อต่อ <laughs> อย่าใจเย็น เฮ้ยแต่มันก็สาม legend แล้วนี่ว่าเท่าที่พี่เดาไว้แล้วว่าได้เกินได้แค่เนี้ย โอ้ไม่ไหวอะ
โอ้โห
<laughs> ไปเลทอีกคงไม่ไหวไม่ไหวต่อต่อต่อ มีอย่างที่ไหนบอก <laughs> พี่บอกเฮ้ยจับคลาสสิกดีเผื่อได้มังกรได้มาสามตัว มันโอกาสส่องมันได้ยากแล้วเพราะ42มันประมาณสามใบอะ โอ้ยนี้ก็พี่เพิ่งย่อยไป
เป็นสับ
เดี๋ยวดูนี่นิดนึงนี่เผื่อใบถัดไปมีอะไร
อารมณ์อะไรไม่
<laughs> เงียบเลยคนจับเงียบเลย ก็ยังไม่เป็นไรอ่ะช่างมันซองแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
พันร้อยดัตมังกรสามตัว
<laughs>
โคตรดี
เดี๋ยวเราไปย่อยรวมทีเดียวแล้วเช็คราคาก่อน แต่ก่อนกดย่อยรวมนายต้องโชว์ภาพมาก่อนแล้วแคปภาพก่อน เนี่ยคือมันแบบ
หมดละ
มีคนเขาทำสรุปมาบอกว่าถ้า40ซองอ่ะมันจะ legend ประมาณสามใบได้อ่ะคือไปถึงแบบเป็นโอกาสแบบ
บอกก่อนนะว่ามันหมดละ
เปอร์เซ็นต์นะเออ พี่ก็คาดหวังว่าแบบนะทีเลียนสักตัวอะไรเงี้ย ก็ น่าจะโอเค เดี๋ยวไอ้เซอร์เอิร์ธเอสอิลิเมนทัลที่ซ้ำนะแบบใบแรกเนี่ย ก็มาอะไรอันนี้ที่เหลือก็แบบจะ40ดัตกันหมดแล้วนะ <laughs> ไม่ให้กำลังใจเลยเฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่หรอกอาจจะเกินก็ได้ อย่าเพิ่งคิดมากใกล้ๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวแบบ พอกดซองสุดท้ายได้ลุ้นเนี่ย ก็ยังธรรมดาอยู่นะ <laughs> ไม่มีอะไร
กดสองเมื่อกี้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ละ ใจเย็นเปิดค่อยๆดูได้เลยเนี่ยของชัก เฮ้ยแต่ epic คราวนี้แบบทำไมไม่ค่อยดีธรรมดาซองธรรมดานี่ epic ดีๆเยอะมากนะ
เปิดส่งนี้ผมว่าเปิด TGT ดีกว่านะเนี่ย
<laughs> กูผิดใช่ไหมเนี่ยตกลง สรุปผมผิดใช่ไหมเนี่ย
ไอพี่แม่งไอ้ที่ดูมันดิเฮ้ยโอ้โห ไอโคสิฟแถบทองเอาไปเล่นกับฮันเตอร์เราเลย
โอเคดีๆอันนั้นก็ยังพอได้ใช้นะ
ได้ใช้ใบเดียว
แต่ไม่เป็นไรก็เอาดัตไปคราฟเอาแล้วกันไม่เป็นไรหรอก
โคตรบ้ามังกรเชือกสามตัว
เฮ้ยหุยนี่ก็คาดหวังเลยนะแบบจะได้ของดีๆบ้างอะ
อันเนี้ย
เนี่ย Big Game Hunter ทองไง
ผมต้องดีใจใช่ไหมพี่ได้เกมเปลี่ยนไปแล้ว
ยิ่งกว่า เนี่ยแหละดีสุดแล้ว <laughs> ดีดีสุดแล้วในครั้งเนี้ย
เออเมื่อวานนั้น โอเคเราแล้วนาย
เฮ้ยเก็บได้เลย Big Game Hunter ทองนี่มันแบบ
ใช่ได้มันต้องใช้อยู่แล้วแหละเดี๋ยวรอผมทำเด็กอื่น
เขาใส่ใบเดียวไงเออ โอกาสใช้ทองทั้ง deck มันเยอะแยะเลยธรรมดาเออ
แล้วไม่ค่อยมีการผมให้ผมเลยมีบิ๊กเกมมาตัวเดียว
ก็ได้ Big Game มาก็ยังดีอะอย่างน้อยอะ บังเอิญมัน โควต้าเฮ้ยนี่ไง โอ้โห
โคตรกาก
ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
สี่ 46
เฮ้ย 40 ได้สี่ก็เกินแล้วนะ
โอเคได้ 1,600 ดัตพอดี
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรผมเป็นคนแนะนำเองเนี่ย
คือมันโอ แค่ตัวนะมังกรใส่ตัว
ก็นายบอกว่าไม่มี <laughs> ไม่มีของ ก็เลยคิดว่าเอ้าเดี๋ยวจับ ทองท้ายแล้วหมดแล้วหมดโอกาสแล้ว
บาย
อ่ะทีเลียนมาเลยซองนี้ไม่มามาไหมไม่มา <laughs> ได้คุณหยง
ร้อยครับ